สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหววพาพี่น้องมาเบิง เพิ่นตัดอ้อย ตัดอ้อยอยู่ทางบ้านยายแหววนี่ล่ะ ตัดพันธุ์อ้อยไปปลูกค่ะ ช่วงนี้คือ อ่า พี่น้องชาว ชาวเกษตรที่เขาเจ้าเฮ็ดอ้อยน่ะเขาเจ้ากำลังสิเริ่มปลูกอ้อยกันค่ะ แล้วข้าวแล้วน้ำเขาเจ้าก็สิตัดอ้อยพันธุ์ไปปลูก ยายแหววสิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่จอย เพิ่นตัดอ้อยเพิ่นได้จักมัดแล้ว ไปพี่น้องไปเบิ่งแม่จอยแล้วตัดอ้อย แล้วก็สิสางสางกาบออก อันนี้คือพันธุ์อ้อยที่เฮาสิไปปลูก ตัดไปปลูกเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะบ่แม่นบ่แม่นตัดเข้าโรงงานเด้เขาเจ้าตัดพันธุ์สิไปปลูก แม่จอยเจ้าเคลียร์หาหยัง
เสียห้าร้อย
สวัสดีค่ะแม่จอย
สวัสดีค่ะ
ได้จักมัดแล้ว
สี่สิบจ้ะ
สี่สิบ เพิ่นเพิ่นจ้างมัดละจักบาทแม่จอย
มัดละสาม
มัดละสาม แล้วเฮาใส่จักลำเหรอมัดหนึ่ง
สองลำค่ะ
ฮะ
สิบสองลำ
สิบสองลำ
จ้ามัดละ
เอาอันเพิ่นเพิ่นให้กองน้ำบ่ อุ้ยแม่จอยก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านดีเนี่ย เอารางวัลรางวัลความสะอาดบ่ เรากันเฮ็ดสะอาดสะอาดคือหน้าตาเรานั่นล่ะพี่น้อง เราเป็นคนมักสะอาดยายนี่ เราบ่เร็วดอกตัดอ้อย แต่ว่าเราบ่เซาเมื่อยเราไปเรื่อยๆบ่คือจั่งเขาเจ้าผู้เขาเจ้าเร็วนี่ ไปวับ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 เนาะแม่จอยเนาะไปวับวับแล้วเซาเมื่อยบาดนี่ เราก็ไปบ่อยๆแต่ว่าเราฮอดยามเลิกงานเราก็ได้หลายกว่าหมู่ มาตัดจักมื้อแล้วแม่จอย
ห้าเลยสามหมื่นสี่หมื่นแล้ว
อืม แม่แหววก็มาเอายอดอ้อยไปให้งัวค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> บ้านยายแหววก็แล้วข้าวแล้วน้ำก็สิหันหน้าเข้าป่าอ้อยกันค่ะพี่น้อง งานการก็บ่ได้อึดดอกว่าแต่บ่ขี้คร้านเนาะแม่จอย หน้านี้ก็รับจ้างตัดอ้อย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องพาพี่น้องมา เบิ่ง แม่จอยตัดอ้อย ตัดอ้อยพันธุ์ไปปลูก ยายแหววก็มาเก็บยอดอ้อย นี่บ่อันนั้นบานนี้ละนับแม่นบ่บานนี่ สิบสามลำ มันมันตกมัดละจักบาทแม่จอยสิบสามลำ
มาสิบสองลำตกมาละจัก มัดละสามบาท
โอ้มัดละสามบาทโอ้มัดละสามบาทพี่น้องแม่ยายแหววก็ลืม
สองลำ อ่าหกหนักได้เลย เกินแล้วเอาออก
เกินเนาะเอาคือบ่เติมให้เพิ่น
บ่มันขาดทุน
<laughs> ขาดทุนเจ้าของบ่
ได้เด้
<laughs> อู้มีการขาดทุน
ขาดทุนมาได้แต่ที่บอกพอดีเขาแก้มาให้เกิน
อ๋อเพิ่นบ่ให้เกิน
เออมันคู่แหม ย่าเขาไปปลูกแหม
ถ้า อ๋อ
มันจับสองจับสองนะ
อ๋อ บัดยามเราเฮ็ดใส่บ่ครบนี่หั้นเถ้าแก่ว่าให้บ่
เขาแก้กันบ่ครบหมอแต่ว่าลูกน้องใส่บ่ครบ
<laughs>
มันแก้มันก็เล็ดออกได้ยังไงเหรอ ยาบ่ มันเป็นขนาด
อันแม่จ้อยเลาตัดยอดออกยายแหววก็สิเก็บยอดไปบดให้งัวเด้อบาดนี้
โอ้แก้วผมเขาก็ขึ้น เอามา
อันเพิ่นถิ่มเข้ามาข้างในนี่คือเพิ่นไว้ถ้ามัดลำมัดมัดมัดอ้อย เอาหั่นมัด นี่แม่จ้อยเลาตัดแล้วแล้วเราก็สิเกี่ยวเกี่ยวตอกมัดค่ะพี่น้อง การเกี่ยวตอกเราก็สิเกี่ยวอยู่สองยอด ยอดอยู่เหง้ากับอยู่ปลาย อ่าวิธีวิธีเกี่ยว อุ้ยคือเป็นตาเซียนแท้แม่จ้อย น่ะเฮ็ดแล้วแล้วเราก็สิวางยอดอ้อยไว้ค่ะเป็นมัดต่อไป สะอาดสะอ้าน เฮ็ดมีระเบียบดีเนาะเจ้าแม่จ้อย
โอ้สิจะเป็นได ครูก้อนมาบ่เอาแบบนี้หั่น อันมันเป็นตัวอย่างที่บ่ดีซั่น
เป็นหยัง
เพิ่นว่าหมู่เฮ็ดนำบ่ได้
<laughs> เราเคยเฮ็ดสะอาดเราเคยเฮ็ดสะอาดแล้วเราแล้ว
เอามันก็เป็นของข่อยเนาะ
มันจั่งใดเคียงหูเคียงตาเนาะ
เออ มันเฮ็ดบ่เป็นบ่ดี
อืม บาดยามเราย่างก็ย่างง่ายเนาะแม่จ้อยเนาะ มันสิบ่มื่นใบอ้อย นี่ล่ะค่ะพี่น้องวิธีตัดอ้อย
พ่อว่าเจ้ายายจ้อย เจ้าก็มันเฮ็ดออกดีคักแต่ว่าพ่อว่า
ตัดอ้อยพันธุ์ไปปลูก วิธีตัดก็ตัดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตัดอ้อยเข้าโรงงานก็ตัดคือกันนี่ล่ะ แต่ว่าก็สอกาบเกลี้ยงกว่านี้ อันนี้เราไปปลูกเราบ่หาแต่เกลี้ยงหลายเนาะแม่จ้อยเนาะ อันนี้คือตัดไปปลูก เราก็ให้มันเหลือกาบไว้แหน่พอได้ ปลูกลำต้นมันมันจั่งบ่แห้ง พู้นเราก็สิหอบใบออกให้มันแปนไปนำ โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปมาเบิ่งแม่จ้อยตัดอ้อย พันธุ์ไปปลูกมื้อนี้ก็ยายแหววก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ค่ะ คลิปหน้าก็พ้อกันกับยายแหววอีกคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ